สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The MCU รายการที่จะหยิบยกเอาประเด็นต่างๆ ใน Marvel Cinematic Universe มาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งเราก็จะมาพบกันทุกๆวันเสาร์แบบนี้ทางช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังที่นี่แหละครับ และเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Black Widow ครับ ต้องบอกว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับสำหรับกำหนดฉายของภาพยนตร์เรื่องนี้ ที่ตอนแรกเนี่ยมีกำหนดฉายในช่วงซัมเมอร์ก็คือประมาณเดือนเมษายนนี่แหละ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ากำหนดฉายล่าสุดของภาพยนตร์เรื่อง Black Widow ในบ้านเราเท่าที่เช็คล่าสุดจากเมเจอร์นะครับ ก็จะอยู่ที่วันที่ 29 ตุลาคม ซึ่งแฟนๆ ก็ต้องอดใจรอกันไปอีกหลายเดือนเลยทีเดียวครับ และเนื่องจากเวลาฉายที่มันเลื่อนออกไปนานขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับ จึงทำให้แฟนๆ หนังมาเวลเนี่ยเกิดทฤษฎีใหม่ๆเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของตัวร้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็นอะไรที่น่าสนใจและก็เป็นปริศนามากๆครับ ดังนั้นในคลิปนี้เราจะลองมารวบรวมทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับตัวร้ายในภาพยนตร์เรื่อง Black Widow กันดูครับ มาเริ่มกันที่ทฤษฎีแรกครับ ทฤษฎีนี้ตรงไปตรงมาครับ ตามที่เราเห็นในตัวอย่างเลย ว่าตัวร้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้จะต้องเป็น Taskmaster แน่ๆ ซึ่งตัวละคร Taskmaster ก็คือตัวร้ายที่มีความสามารถในการลอกเลียนทักษะการต่อสู้ของคู่ต่อสู้ได้ ซึ่งจากตัวอย่างเราก็จะเห็นว่า Taskmaster เนี่ยมีการลอกเลียนแบบท่าทางการต่อสู้ของกัปตันอเมริกา ฮอคอาย แบล็กแพนเตอร์รวมไปถึงตัวแบล็ควิโดว์เอง ซึ่งตัวละคร Taskmaster นี้ดูเหมือนว่าทาง Marvel พยายามที่จะทำให้เรารู้สึกว่าคนที่มารับบทเป็น Taskmaster นี้คือคนนี้ครับนักแสดงผิวสีที่มีชื่อว่า โอที เฟรกเบนซึ่งเขาก็จะมารับบทเป็นริกเมสันอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยชิลที่อาจจะเคยมีความสัมพันธ์กับแบล็ควิโดว์มาก่อนนะครับ และนี่ก็คือทฤษฎีที่1ครับ เป็นทฤษฎีที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ มองตามที่ Marvel เขา present ให้เราเข้าใจนั่นแหละครับ แต่ก็อย่างที่เราทราบกันนี่แหละครับว่าทาง Marvel เนี่ยชอบหลอกเราเป็นประจำอยู่แล้ว จึงเกิดเป็นทฤษฎีต่อไปครับ เมื่อรายชื่อของนักแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ ปรากฏมีชื่อของราเชลไวท์ขึ้น และตามข้อมูลก็บอกว่าเธอจะมารับบทเป็นเมลิน่าวอสโตคอฟสายลับรุ่นพี่ของทางแบล็ควิโดว์ซึ่งตรงนี้เองครับทำให้แฟนหนังมาเวลรู้สึกขึ้นมาว่า นักแสดงระดับรางวัลออสการ์แบบนี้ จะมารับบทสมทบเล็กๆ แบบนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ บวกกับถ้าเราดูจากตัวอย่างแล้ว รูปร่างทรวดทรงของทาง Taskmaster เนี่ยมันก็ช่างเหมือนกับผู้หญิงซะจริงๆ จึงเกิดเป็นทฤษฎีที่ 2 ขึ้นนี่แหละครับ ว่าแท้จริงแล้วตัวละครเมลิน่าวอสโตคอฟที่ลาเชลไว้เล่นนี้ อาจจะเป็น Taskmaster ตัวร้ายของเรื่องนี้ก็เป็นได้ แต่ทฤษฎีที่ 2 นี้มโนไปไม่นานครับ ก็เกิดมีการหักล้างกันเกิดขึ้น เพราะถ้าหากเราดูตัวอย่างสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่อง Black Widow ดีๆ จะเห็นว่าฉากนี้เลยครับ เป็นฉากที่ทาง Taskmaster โดนโจมตีและก็กระเด็นขึ้นมาบนเครื่องบินครับ ถ้าเราสังเกตดีๆฉากนี้ครับ จะมีตัวละครเมลิน่านั่งอยู่บนเครื่องบินครับ ซึ่งตรงนี้เองครับที่ทำให้ไปหักล้างทฤษฎีก่อนหน้านี้ว่าเมลิน่าเนี่ยจะเป็น Taskmaster เพราะว่าในฉากนี้เขาอยู่ร่วมกันทั้งสองคนนะครับ จึงเกิดเป็นทฤษฎีที่ 3 ขึ้นครับ ทฤษฎีที่ 3 นี่เขาว่ากันว่าจริงๆ แล้ว Taskmaster นี่ก็คือตัวละครริกเมสันนี่แหละครับ แต่ว่าตัวละคร Taskmaster ไม่ใช่ตัวร้ายหลักของเรื่องนี้ครับ ซึ่งทฤษฎีที่ 3 นี้เขาว่ากันว่าตัวละคร Taskmaster เป็นเพียงลูกน้องของทางเมลิน่าเท่านั้น และตัวร้ายที่แท้จริงของภาพยนตร์เรื่องนี้คือเมลิน่าวอสโตคอฟหรือไอออนไมเดนคู่ปรับตลอดกาลของแบล็ควิโดว์จาก comic ซึ่งถ้าหากเราดูจากตัวอย่างดีๆ แล้วเราจะเห็นว่ามีฉากหนึ่งของเมลิน่าที่ดูเหมือนว่าจะมีหน้ากากเหล็กของไอออนเมเดนซ่อนอยู่ ซึ่งในความคิดส่วนตัวแล้วผมว่าทฤษฎีนี้น่าจะมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวครับ แต่มันก็ยังมีทฤษฎีอื่นออกมาอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีที่ว่า Taskmaster เนี่ยจะมี2คน หรือทฤษฎีที่ว่าตัวร้ายที่แท้จริงของภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นนายพลรอส ซึ่งแกก็จะมากลายร่างเป็นเรดฮักอะไรแบบใน comic เนี่ยซึ่งทฤษฎีหลังๆนี่ผมมองว่ามันเลอะเทอะไปนิดนึงครับ จริงอยู่ว่าใน comic แล้วเนี่ยนายพลรอสเนี่ยจะกลายเป็นเรดฮักแล้วก็จะกลายเป็นผู้นำของ Thunderbolt นะฮะเป็นกลุ่มรวมเหล่าวายร้ายเหมือน Suicide Squad ของทาง DC นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่า Marvel ไม่น่าจะมาเล่นเรื่องนี้ในภาพยนตร์เรื่อง Black Widow นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะดึงความสนใจจากตัวละคร Black Widow มาหมดเลย ความน่าสนใจมันจะมาอยู่ที่ตัว Red Hulk ทันทีนะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้กับหนัง Marvel ซึ่งหลอกเราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือการรวบรวมทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับตัวร้ายในภาพยนตร์เรื่อง Black Widow พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง FILM20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วันเสาร์หน้ากับรายการ The MCU อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ